โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ จะมาถามมากกว่าว่า น้องๆที่จบปริญญาเนี่ย ที่เรียนจบมาเนี่ย สาขาที่จบเนี่ย เป็นสาขาที่สามารถ ไปใช้ได้จริง อย่างเช่น บางคนเนี่ยส่วนมากเลยที่ผมเห็นนะรวมถึงตัวผมด้วยนะเมื่อก่อนเรียน เลือกสาขาที่ตามเพื่อน หรือพ่อแม่อยากให้เป็น แล้วก็ คือเรียนในคณะที่เราไม่ได้ ใส่ใจจริงๆอ่ะ เรียนเพื่อจบอ่ะอย่างเงี้ย ผมว่ามีเยอะนะ มันเลยทำให้ ที่จบมาเนี่ยผมว่าช่วงหลังนี่จะไม่ค่อย มันจะทำให้พวกเราคนที่จบมาจะไม่มีศักยภาพเลย อย่างเช่นผมเคยถามน้องที่จบ เอกอังกฤษไหนลองพูดอังกฤษนี่พูดไม่ได้ ผมก็ทำไมพูดไม่ได้เขาจบเอกอังกฤษอ่ะ แล้วเขาสอนยังไงอ่ะ ผมว่า แนวทางการสอนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นเหมือนของเราไหมนะ มันไม่สอดคล้องกับการปฏิบัติอ่ะเช่น วิชาการที่พาย r root 2ยกกำลัง20อะไรเงี้ย เอามาใช้ตรงไหนก่อน ใช่ไหม เอามาใช้ ในสูตรขายทุเรียนได้ไหม โน่นมันต้องไปใช้กับเคมีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร แพทย์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแพทย์ก็ไม่รู้จะใช้เปล่า แล้วเราจำจน บางทีก็โดนตีว่าจำไม่ได้ ผมก็เลยมีความสงสัยว่า ถ้าเราจำได้เนี่ยเอามาใช้ตรงไหน มันเกี่ยวกับอะไร ถ้ามีคนใช้เราต้อง มาบอกด้วยว่าใช้ตอนไหนไอ้พาย r root 2อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วสูตรเนี่ยมัน ทำไมเราต้องเรียน และเรียนแล้วมันได้อะไร ถ้าเรียนตอนม.4 ม.5 ม.6 ใช่ไหม และปริญญาต่อไปปริญญา ก็ยังไม่ได้ใช้อยู่ที่อ่ะ เพราะมันไม่รู้จะใช้อะไรใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างที่แบบ ที่แบบค่อยเรียนแต่ว่า ในการปฏิบัติจริงอะมันใช้ไม่ได้เลยอะ แล้วก็กลับมาพูดถึงเรื่อง คนที่เรียนไม่ตรงที่เราชอบอย่างเงี้ย ผมว่า สมัยนี้เนี่ยเหมือนคณะเนี่ยเหมือนเขาจะตั้งไว้เองผมก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนคณะ วิทยาศาสตร์โอเคจบไปเป็น แพทย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนจะเป็น เขาเรียกอะไรนักดาราอันเนี้ย ครูละโอเค ครูใช่ไหม บริหารธุรกิจอย่างเงี้ย นิเทศศาสตร์เงี้ยนิเทศศาสตร์นี่คืออะไรจบเป็นดาราเหรอครับหรือว่าไง แล้วถ้าการเป็นดาราทำไมต้องเรียนนิเทศศาสตร์อะไรเงี้ยผมยังไม่เข้าใจนะแล้วก็ จบมาแล้วนิเทศศาสตร์เนี่ยจบมาเนี่ย ถ้าไม่เป็นดาราคือสามารถเป็นอะไรได้อีก ต่อยอดอะไรได้อีก บริหารธุรกิจทรัพยากรมนุษย์ ผมว่าที่จบมาเนี่ย คนที่จบมาเนี่ยบางคนอ่ะ ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำครับ บางคนเข้าไปทำงานที่องค์กร ก็ต้องไปเรียนรู้งานใหม่นะครับ ไม่ ไอ้ที่เรียนมาเราไม่ได้เอามาใช้ ไอ้นี่ได้เลย ทุกคนเชื่อไหมว่าอันนี้ความรู้สึกผมนะครับ ที่เขาการันตี 15,000 หรือ องค์กรบางองค์กรอ่ะ เขาต้องรับพนักงานที่เพิ่งจบใหม่อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เป็นคนที่ไฟแรง พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะ เรียนรู้พัฒนาให้องค์กรเขาอะ เติบโต เพราะว่า เป็นคนที่ ยังไม่ได้เจอสังคมแบบ เยอะ เป็นเด็กที่แบบจบมาใหม่ๆครูเพิ่งบ่มมา ทั้งนิสัยทั้ง กิริยาแต่ถ้า คนที่ไม่มีประสบการณ์อ่ะเขาจะรู้ว่าคนอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม คือเด็กที่จบใหม่อ่ะ เป็นเด็กที่มี power อยากรู้อยากลองอย่างเงี้ย แล้วไงเขาเอาเงิน 15,000 มาล่อ แต่ว่าพ่อแม่ตัดยางกรีดยาง ส่งเรียน ส่ง จบมา เราไม่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้ ทั้งที่พ่อแม่เป็นคนส่งเรียน อย่าว่าแต่เลี้ยงพ่อแม่เลย เลี้ยงตัวเองอะภาพไม่ได้ เพื่อ เราเรียนมาเพื่อทำมารับเงิน 15,000 อย่างนี้ใช่ไหม มารับสวัสดิการ60 ปีซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า พ่อแม่จะรออยู่ถึง คือความต้องการเราจริงอะอยากให้พ่อแม่สบายใช่ไหมครับ นู่นก็ต้องรอ60 ปี ให้เราเกษียณแล้วพ่อแม่อยู่ไหมล่ะ สังเกตดูสิคนที่จบมาแบบ พ่อแม่ทำงานส่ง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 ให้ลูกเรียนได้จบดีๆ ให้มีงานทำ แล้วมาทำเดือน15,000 15,000และทำเสร็จ ให้องค์กรเขารวย ผมคิดว่าไอ้คณะหรือบทคณะพวกคณะเนี่ย ส่วนมากเขาทำมาเพื่อเอื้อ ผลประโยชน์องค์กรบางองค์กรที่แบบ นะ แล้วคน เหมือนองค์กรเหมือนบริษัท เขาไม่ได้จบปริญญากันเจ้าของบริษัทอะเขาก็มาจ้างเราเนี่ยให้ไปบริหารงานเขา เหมือน เขาให้เราเรียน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 แล้วก็ เดี๋ยวมาจ้าง15,000เอา15,000มาล่อไง 15,000มาล่อ แล้วก็พอจบมา ไม่มีคณะไหนองค์กรไหนที่จบมาแล้วก็ไปบริหาร ครอบครัวให้ดีขึ้น เลย บางคนอ่ะจบไปก็ไปขายน้ำเปิดน้ำร้านน้ำอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามัน ไม่เราจะมาเรียนทำไมใช่ไหม เรามาหาประสบการณ์แต่ เริ่มแรกดีกว่า เข้าใจพ่อแม่คืออยากได้ใบปริญญาเพราะเป็นความภาคภูมิใจใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ผมว่า เด็กที่ไม่ได้เรียนจบอ่ะ ด้วยโลกด้วยยุคความทันสมัยนะครับ ผมคิดว่าเด็กรุ่นหลังๆเนี่ย จะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการเรียนมาก เพราะเขารู้ว่าเขาเนี่ยสามารถค้นคว้า หาได้หมด นั่นแหละก็เลยแบบ บางทีเนี่ย สังคมโลกเนี่ยเขาก็ตั้งกฎเกณฑ์มาเพื่อ กลุ่มกลุ่มหนึ่ง เขาบังคับให้เราเรียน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 เพื่อมาบริหาร เงินให้เขา พ่อแม่นี่ก็ ทำงานส่ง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 ให้ลูกเรียนเพื่อได้ใบปริญญาใบเดียว ก็โอเคคือท่านได้ภูมิใจ อันนั้นคือเป็นความคิดแบบ คนสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อน คือ เขาไม่มีโอกาสได้ เรียนแล้วใครที่มีโอกาสได้เรียนอะคือแบบ the best สุดยอดของหมู่บ้านเลยอะ แต่สมัยก่อนเนี่ยใครเรียนจบปริญญาเนี่ย สามารถเลี้ยงทั้งหมู่บ้านปิดหมู่บ้านเลี้ยงได้เลยนะเพราะว่าเขาให้ความสำคัญมาก อาจจะด้วยแบบ ยุคนั้นด้วยแหละว่า อาจจะด้วย โอกาสน้อยการเข้าถึงอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่มีเทคโนโลยีอะ คือใครสามารถที่เรียนจบได้ในยุคนั้นคือแบบโอ้โห the best มากเลยอะ เออ ก็เลยแบบ บางทีโลกสังคมโลกมัน ก็เห็นแก่ตัวเนาะ แต่มันก็อยู่ที่เราด้วยแหละ เพราะเราปลูกฝังมาอย่างนั้นเนี่ยครับ อันเนี้ยเป็นคลิปที่ ผมแค่สงสัย แล้วก็ไม่ได้อยากให้แบบ เรียนให้ทุกคนเรียนได้เรียนจบปริญญาโทปริญญาตรีเลย แต่อยากให้เรียนจบมาแล้วว่า ให้นึกถึงครอบครัว ว่า เราจะเอาสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ย มาพัฒนาองค์กรครอบครัวเรายังไงให้รวยขึ้นดีกว่าไปทำให้คนอื่นเขารวยอ่ะ เราจบปริญญาโทมาเพื่อจะบริหารงาน ให้เจ้าสัวจบป.6 แค่ เงินเดือน 25,000 เขาออกมาล่อแต่พ่อแม่เราส่งกว่าจะจบปริญญาโทด็อกเตอร์อะไรเงี้ย ส่งให้ตายเลย จบมาก็เพื่อ เจ้าสัว